Audio Jungle. Audio Jungle.
สองความพิเศษ
Audio Jungle.
ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของ Ford ที่ดำเนินการมาในประเทศไทย ต้องพูดคุยกับท่านนี้ครับ คุณสาโรจน์ความเปลี่ยนแปลงอีกระดับหนึ่งของ Product Ford Ranger ครั้งนี้มากับตัวพิเศษ มันเป็นยังไงครับ ที่มาที่ไปของเจ้า Ranger Raptor X นะฮะ
เห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ กราฟิกเรื่องของ สติกเกอร์
อื
นะครับ
ม
รอบคันที่เราเรียกว่าเป็นแบบ over the top ไล่
Over Top นะฮะ
ใช่ครับ ไล่มาตั้งแต่หลังคาฝากระโปรงนะ
เป็นแนวคู่ เลย
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ลากไปจนถึง
ฝากระบะท้าย
ฝาท้ายด้วยนะครับแล้วก็ยังมีสติกเกอร์รอบคัน
อืม อืม นี่
โดยที่ว่า ของ Ford Ranger Raptor X เราจะ เราจะคุมโทนให้เป็นเป็นแบบสีดำด้าน
อ๋อก็เรียกว่า
นะครับไม่ว่าจะเป็น
วัสดุต่างๆนี่คือแนวดำด้าน
ใช่ กระจังหน้า
อือหือ
ตัวของ
กัน
หน้ากันชนหลังนะ
ครับ ครับ
คิ้วล้อนะครับ
อืม
มือจับประตูหรือว่ากระจกมองข้างต่างๆอันนี้เราจะคุมโทนให้เป็นสี
ดำด้าน
เนี่ย
ครับ
ก็เป็นสีดำด้านเหมือนกันให้ให้เข้ากันกับกับ
โอ้โห ดูดันขึ้นนะ
ใช่ครับ
ครับ
โดยที่ว่าด้านหลังเนี่ย Ford Ranger Raptor X เนี่ยก็ยังมีโรบาร์มาให้ด้วย
เราเดินไปดูด้านหลังกันครับ คุณสาโรจน์ครับ เชิญครับ เบาะนั่งโทนจะเปลี่ยนไปที่เห็นชัดๆเลยนะครับ จากเดิมที่เคยเดินด้วย ดิ้นได้สีน้ำเงินนะสีสีแบบสีคุ้นเคยของของ Ranger Raptor ก็คือสีน้ำเงิน ตอนนี้เห็นเป็นสีแดงแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือ วัสการเดินด้ายภายในนะครับมีการเปลี่ยนจาก
ครับ
สีน้ำเงินเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับเพื่อให้
อืม
เพื่อให้รับกับสติกเกอร์คลิปแดงด้านนอกด้วย
อ๋อ มีขลิบแดงแล้วก็มีหูลากสีแดง
ใช่
โอ้
เป็นในโทนเดียวกันนะครับ
ครับ
มีการตกแต่ง เรื่องของ คอนโซลหน้านะครับหรือว่าแผงประตูนะครับ
อือหือ
ซึ่งลาย วัสดุตกแต่ง
ครับ
ผิว
พื้นผิว
พื้นผิวนะครับก็จะเป็นแบบ
ฮะ
Raceway Hydrographic
โอ
นะครับมาพร้อมกับตัว
้
เอ่อมือจับที่เป็นสีดำด้านเหมือนกัน
อืมอันนี้โทนดำด้านมาถึงในในห้องโดยสารเลยนะครับ
ใช่
hydrographic นะฮะ แล้วตรงนี้ก็
อันนี้เรียกว่าเป็น Raceway Hydrographic
อ๋ออยู่ตรง แผงแดชบอร์ดฝั่งผู้โดยสารเนี่ยนะครับ
ใช่
ก็แล้วก็จะที่ไปถึงฝั่งผู้ขับขี่ด้วย
ใช่ครับ
นะฮะพวงมาลัย
พวงมาลัยนี้ก็ก็มีการเปลี่ยนได้จากสีน้ำเงินเป็นสีแดง ก็ เรายังเรายังคงซึ่งความสามารถในการ ปรับเปลี่ยนโหมดในการขับได้ทุกรูปแบบเหมือนเดิม
โอ้โห และทีเด็ดจริงๆนะครับนอกจากล็อก จากสปอร์ต ผม ผมเคยมีโอกาส ไอ้โหมดพิเศษที่มีเฉพาะ Raptor เนี่ยคือไอ้บาฮาเนี่ยฮะ
ครับ
โอ้โห ได้ได้ลองของจริงแล้วรู้สึกว่า ชอบมากในในพื้นที่ที่เป็นเป็นดูนทรายด้วย ที่ไปลองกันที่เวียดนามนะครับ
ครับ
คุณสาร
ก็ โหมดบาฮาจะเป็นโหมดสำหรับการขับขี่ High Speed Off Road
อืม
นะครับ
อันนี้ก็คือเรียกว่า เฉพาะเขามีความสามารถพิเศษที่เป็น ดี เอ็น เอ ของ Ford Performance นะครับที่ถ่ายทอดมาทำให้ เรียกว่ามีความสามารถพิเศษในการขับขี่ทางออฟโรดในความสูงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
คุณสารสรุป เรียกว่า จุดเด่นที่สุดของ Ford Ranger Raptor X ให้คุณผู้ชมได้ทราบสักนิดหนึ่งครับ ก็
ก็ จุดเด่นของ Ford Ranger Raptor X นอกจากเรื่องของภายนอกและภายในแล้วก็ยังมีเรื่อง หัวใจ
โอ้โห ชุดขับเคลื่อน
ของ ก็เป็นชุดขับเคลื่อนครับผม รถคันนี้นะครับก็ จะใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สอง ลิตรนะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับ
อืม
กำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่
ครับ
ห้าร้อย นิวตันเมตรครับ
โอ้โหเรียกว่ามามาด้วยพลัง twin turbo ไปเลย
เป็นเทอร์โบคู่ครับผม
ครับอืมอันนี้แล้วก็ ชุดส่งกำลังนะครับมีระบบขับเคลื่อน สี่ล้อด้วย ทู เอช โฟร์ High โฟร์ Low นะครับแล้วก็ เด็ดสุดๆนะฮะช่วงล่าง
ครับ
อืม
ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยเราก็ยังใช้เป็นระบบ ปีกนกคู่นะครับโดยที่ตัวปีกนกเนี่ยก็จะเป็น
ครับ
วัสดุอลูมิเนียม
ครับ
นะครับ
อืม
ด้านหลังจะเป็นวัดลิงก์นะ
อืม
โดยที่ระบบการสะเทือนเนี่ย
ครับ
ก็เราจะใช้ยังใช้โช้คฟ็อกเหมือนเดิมนะครับโดยที่ด้านหลังโช้คฟ็อกจะมาพร้อมกับ
อืม
sub tank ด้วยเพื่อช่วยรักษาเสถียรภาพในการขับขี่
อืม อันนี้เรียกว่าง่ายว่าชุด powertrain หรือชุดขับเคลื่อนเนี่ยยังเป็นเซตเดิม
ยังเป็นเดิมครับ
ของของ Ranger Raptor อยู่ นะครับแต่ว่ายก เรียกว่าเสริมความ สปอร์ตสไตล์สปอร์ตมากขึ้นก็ในเรื่องของภายนอกที่มีการตกแต่งแล้วก็ภายในด้วย
ครับ
ครับ ราคาเราขยับประมาณ สามหมื่น บาท
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ราคาของเอ่อ Ford Ranger Raptor X จะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ
อืมมาพร้อมกับการเรียกว่าสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ด้วยการรับประกัน
รับประกันใช่
อันนี้ห้าปีหรือยัง
สิบปี
อุ้ย
รับกัน powertrain สิบปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรครับ
โอ้ชุดส่งกำลังชุดเครื่องยนต์
ใช่ครับ
สิบปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรอะไรถึงก่อนก็ว่ากันไป
ใช่ครับ
นะครับโอ้เดี๋ยวนี้เขารับประกันสิบปีแล้วนะ เอา เอาก็ดีฮะจะได้อุ่นใจ
ครับ
นะครับโอเคครับสำหรับ Ford Ranger Raptor X ก็คงจะได้ทราบข้อมูลกันแบบ เรียกว่าเจาะใจลึกซึ้งกันไปเลยนะครับประเดี๋ยวไปพบกับ อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นพิเศษเลย
ครับ
นะครับเป็น Special Edition ในวาระครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของ Ford Motor ประเทศไทยครับ โอ้โห สำหรับผมนะครับรวมถึงคุณผู้ชมผมว่าก็น่าจะพบกันเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับเรียกว่า Ranger L Street Special Edition ชื่อหน่อยนะครับ
ตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือเป็นตัวที่เราผลิตเพื่อเฉลิมฉลอง Ford Thailand ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีด้วยนะ ตัวการตกแต่งภายนอกนะครับอย่างแรกเลยที่เป็นเอกลักษณ์ของทีม
ครับผม
Ford Thailand Racing
อือฮึ
ก็คือสติ๊กเกอร์ที่พาดตั้งแต่ กันชนหน้านะครับ
ฮะ
ยาวไปจนถึงด้านท้ายเลย
ฝากระบะท้าย
นะครับ
อืม
แล้วก็ด้วยความที่ตัวนี้มีความมีความพิเศษนะ
ครับ
เราจะมีกระจังหน้า FORD เข้ามา
โอ้
Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max แล้วก็ Ford Ranger Raptor
อ๋อโอ้โหเดี๋ยวนี้จะเห็น FORD ที่ไอ้คนบางคนชอบแฟน Ford ชอบเนี่ยต้องไปหาซื้อใส่เอาเองแต่ตอนนี้มีติดตั้งมาให้จากโรงงาน
ใช่ครับเราจะให้อีกอย่างหนึ่งก็คือ
นะครับ
ลายด้านข้าง
ครับ
ที่เราเห็นนะครับอันนี้เป็นลายที่เราออกแบบใหม่เพื่อเพื่อตัว Special Edition โดยเฉพาะ
สงสัยจะ ดูที่จะถึงนี้ก็คงจะได้ได้เห็นรถแล่นบนสนามนะ
ต้องรอดูครับ
ครับผมอ๋อนอกจากเรียกว่าถ้าเป็น special ผลิตจำกัดไหมครับ
ผลิตภัณฑ์จำกัดครับ เราจะมีให้เลือกทั้งหมดสองสีก็คือสี
อืม
น้ำเงิน Lightning Blue
อ๋อสีอยู่ครับอืม
ใช่ครับ แล้วก็สีดำ Absolute Black นะครับ ตัวที่ทั้งสองสีนี้เราจะมี
อืม
จำนวนจำกัดแค่ สามร้อย คัน
โอ้ คัน
สองสีครับ
สองสีมีแค่สามร้อยคันอย่างละประมาณร้อยห้าสิบคันเท่านั้น
ประมาณนั้นครับ
โอ้โหแต่ว่าสติก ขีดแดงเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
โอ้โหอันนี้
Ranger เอ็กซ์ แอล Street Special Edition จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสอง ลิตรนะครับ
ครับ
ส่งกำลังด้วยเกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดานะฮะ
หกสปีด
หายากแล้วนะเดี๋ยวนี้เออ
กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร
อืม สายซิ่งนะฮะเนี่ยรุ่นเนี้ย
เป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับ ลูกค้าที่ชื่นชอบการแต่งรถดีกว่า
อ๋อ แต่งมาให้จากโรงงานแล้วก็มีในจำนวนจำกัดนะครับก็รุ่นพิเศษจริงๆที่ผลิตขึ้นมาเพื่อฉลอง วาระการครบรอบ Ford
ยี่สิบห้า ปีครับ
ยี่สิบห้า ปีในประเทศไทยนะครับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Special Edition นะวันนี้ พาคุณผู้ชมนะครับมาพบกันเป็นต้องขอบคุณคุณสาโรจน์มากครับผมครับขอบคุณครับ